ซื้อที่เดียวกูปะเนี่ย
ติ๊กโก้ เฮ้ย
มึงซื้อที่เดียวกูปะเนี่ย
พี่ พี่คือผู้ตำนานที่ใช้เมาส์นี้
ทำไมวะ มึงบูลลี่เมาส์กูวะ
เพราะผมก็เคย
เมาส์กูก็ยิงคนตาย อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งจะตายแล้วลงลงลง ตามบันไดตามบันได หมดจ้า
มึงยิงอะไร
เป็นไงมึงบูลลี่เมาส์กูเหรอ
หมดแน่หรือเปล่า
อุ้ยพี่
ผิดเลย อุ้ยอะไร
มา มึงบูลลี่เมาส์กูเหรอ ไอบอลมันบูลลี่เมาส์กูอ่ะ
ใช่แต่ก่อน เอ้ยผมก็เคยใช้พี่ก่อนที่ผมจะเปลี่ยน
เมาส์กูอ่ะซิกโน่199อ่ะยิงพวก macro ตายอ่ะมึงก็คิดเอา
มาคนช่วยได้
ไหนมึงยิงโชว์ที่ macro มึงอ่ะไหนยิงดู
จะเอาอะไรยิงบอลเหรอยิงบอลกดติดสแม็กเหรอ
เอา ยิงดิยิงดิ ยิงดิยิงให้ตรงยิงกำแพง
แป๊บนึงดิ
มึงจะนอนทำไมล่ะมึงลุกดิ แม่นอะไรของกูเมาส์สดนี่ เอ้ยเป็นไงกูขิง
รัวไป จริงเหรอ
อันนี้คือตรงของมึงเลยใช่ไหมมาโคมึงอ่ะ
ได้แค่นี้แหละ
ได้แค่นี้เหรอวะ
เขาบอกว่าผมมันกากรอผมเปลี่ยน
แต่เจอพี่มาโคพี่หัวทุกนัด
เออ โอ้อิโซเก
เอาจริงใช้มาโครอ่ะเวลามันปั๊ม เอาไว้แค่มันปั๊มยาเฉยพี่
ไอบอลดูที่ใครมาแพร่มอะไรในกลุ่มวะบอล
กาก เล่นกันไหมครับเฟิร์ส
ไอ้สัสมึงไม่อ่านรายกลุ่มไงไอ้เหี้ยด่าดิ
พวกฟิล์มทุกฟิล์มบอกว่าเล่นอยู่เล่นอยู่ ไปเข้าเพียนมา
เป็น
ไม่อ่านรายกลุ่มไงไม่อ่านรายกลุ่มไง
เออ
วันนี้เล่นไป2 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
ใช่เหรอพี่ทำไมพี่ไม่ได้ทักบอกผมตั้งแต่เช้าวะ
ไอ้สัตว์มึงมากูว่าตาแรกนะ
<laughs>
มึงเชื่อมาเหรอ
ไอ้บอลมึงไปหาหลอกน้องไอ้เหี้ยนี่
มึงอะเหรอ
<laughs>
มึงเชื่อมันจริงๆเหรอกูถามจริง
มึงอะเชื่อไอ้บอลเหรอ ไอ้บอลมันโปรไฟล์ไม่ดีเว้ยไปเชื่อมันมันหลอกเย็ด
เว้ยปิง
ขนาดสาวมันยังหลอกเย็ดเลย
ไอ้เหี้ยปิงร้อย
เกินเกิน
ผมปิงร้อยตอนเนี้ย
ขอไก่อะ
น้องพี่มีอะไรจะบอก
ปิงร้อยทุกคนเลยสัตว์
ไอ้บอลมันไปเย็ดเด็กเว้ยมันไม่ใส่ถุง
อะไรอันนั้นมึงไม่ใช่กู
เฮ้ย
เอ้ยตอกสดไม่สนลูกใครอ่ะ
เฮ้ยอันนี้พี่ทูอันนี้พี่ทูเลยอันนี้พี่ทูเลย
เด็กมันรู้
ตอกหมดไม่สนลูกใครไอ้บอลอ่ะ
เอ้ยอันนี้พี่หรือเปล่าพี่
เออเด็กมันรู้อ่ะเพื่อน
ของพี่เหรอใส่ทุกคนอยู่แล้ว
ไม่ใช่กูเลย มันรู้จริงว่ะเพื่อนทำไงดีวะ
อย่างนี้ต้องไปออก TS
โอ้
ส่งชื่อ ID ให้เดฟแบน IP ไม่ต้องเล่นตลอดชีวิต
เออ อยากรู้ความจริงเหรอ
ไปทำไอ้เหี้ยลูกมีพ่อมีแม่นอกจากไอ้บอลเนี่ยทำแน่
เฮ้ย พี่ก็พี่สอบ
กูให้มึงพูดใหม่ เราคนโตๆแล้วทู
เจอเหม็นยากันยุงว่ะ
เชี่ยอะไรมึง
ไอ้ฟุกมีตังค์อะ โฟกมีตังค์วะ
พร้อมยังวงไปไหนเพื่อน
โฟก
แป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมไปดับยากันยุงก่อนนะ
สัตว์ดับยากันยุง
ไม่บ้าน
สเปรย์กันยุงเคยดูว่าบอล
เคย
ไอ้เหี้ยไปหาซื้อสเปรย์กันยุง
ปวดหัว
ยิงผีเล่นได้ปะ
แต่พี่ถ้าพี่ตั้งมาโคได้พี่มันจะว่าแบบนี้กัน
เออชอบไปวะ ทูมันบูลลี่มึงว่ามึงเสร็จไวไหม
อะไรนะ
ไอ้พวกมันบูลลี่มึงว่า
อะ
บุรีว่า
บอกปั๊มยาไว
มึงเสร็จไว
บอกปั๊มยาไวผมมีคลิปแล้วพี่ผมอัดคลิปอยู่
พอมึงอะเสร็จไวทู
บอกปั๊มยาไว
มึงยอมเหรอเพื่อน
กูไม่ไหวแล้วกู ทู10 นาที
เออ
10 นาที10 รอบ
ไอสัตว์ชอบใจ เยี่ยมันชอบใจวะ
อะไรวะ
มีอะไรพี่
ไอ้ฟุกมันชอบใจ
เออผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว
อะไรวะ10 นาทีต่อน้ำสอง
เออเบิร์ดอะ
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
มีน้ำวิ่งไหมพี่
ไอสัตว์น้ำวิ่งอะไรเขาน้ำสองแล้วเนี่ย
นี่ น้ำ วิ่งอ่ะ
เจ็บเมื่อไรก็โทรมา
เพลงนี้ใช่เลยใน TikTok
<laughs>
ใช่ว่าเพื่อน ใช่ว่าเพื่อนใน TikTok เพลงดีป่ะเพลงนี้
บอล
ว่า
เอามา50 บาท
ไปเถอะกูว่าวงไกลแหละ
บอลเอามา50 บาท
เฮ้ยหนีแล้วเลย เนี่ย
เดี๋ยว50 บาท เพราะบนเขายิงมา
ทู
เอาพวกพี่ยิงเล่นกันเหรอ
กูยิงโดนไอ้บอลไง
ไอ้สัส
อุ้ยพี่
ไอ้เหี้ยกูโดนมึงขอยิงถ้ากูรถเพื่อน
<laughs> ตรงไหนจ๊ะ
ไอ้เหี้ยบนเขายิงมาหรือมึงยิงกูแหละแต่ในตี้เลื่อนรถได้ไง
กูยิงมึง ก็กูยิงมึง
ไอ้เหี้ย แล้วทำไมเลื่อนรถ
ก็กูยิงมึงไง
เอาดีๆกูไม่ได้เรื่อง ไอ้ตี้เลื่อนรถเหรอ
นี่ไงเอ็นเออเลื่อนรถก็กูยิงมึงไง
อย่ายิงผมนะ
เอ้เลื่อนรถเหรอหรือว่าเป็นเฉพาะปืน
เออขึ้นนี่ขึ้นนี่นะขึ้นนี่นะ ถ้ากูยิงมึงไง
โอเค ไปเลยเปล่า
ไปดูหน้าต่างเลยไปขึ้นเขานี้นะ มีคนนะบนเขา
เฮ้ยพี่
เนี่ยมุมอย่างเงี้ย
ดู
ตาย
ฮ่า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 
มันล็อก
ไอสัตว์ไอเหี้ยบอลมึงล่อตูดกูนี่
เฮ้ยยิงไม่โดนตะโกนแตกหมดอ่ะตอนนี้แบบ
สรุปใครยิงใครบอล
กูยิง
ไม่ไปเกี้ย
มันยิงกูเมื่อกี้
มันยิงพี่มันยิง
เฮ้ยใช่เปล่าเก็บเสียงมัน
มึงยิงหรือเปล่ามันยิงมึงอ่ะ
ไอ้มันยิงโพลิซี่ไม่เข้าไม่ใช่เหรอ อ่ะ
เอ้ยเลือดลดเอากินยาหน่อย
กูก็ไม่ ไม่
เอาเลือดลดเลือดลดเลือดลด
แสดงว่ามีตัวที่แอบยิงกูอ่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
ไอโดของถือเวลาโด
เนี่ย
มีเหี้ยอะไรเนี่ย อย่าบอกว่า
โดหมด โดหมดไม่สนของใคร
จริง
เหี้ย ไอ้ก็ว่า
ของไอบอลใช่ไหมของไอบอลนะกูเก็บหมดละ
ไอ้เอายามาหน่อยเอายามาแบบยามา
มี
เร็วแล้ว
ผมมี bandage 5
มี bandage มี bandage
กูไม่เอาไปติด เยอะแล้วก็ยาใหญ่มาเร็ว
<laughs> เอาไปแค่นี้พอแล้วมึงอะใช้เยอะก็ตาย
ไอ้สัสเอ๊ะ
ไอ้ใครเอากระสุนอะไรวะสตาร์ไหน30ป่ะพี่
ไม่พอแล้วนั่นเยอะละ ไป
ตอบกันที่สองที่
เฮ้ยมึงดูมันยิงดิ
คนเล่นสไนนะพี่
ฟังจากเสียงก็รู้แล้วว่าใช้มือกดแน่นอน
ตอนไหนเหี้ย ถูลงเอาเปล่า พอเปล่าลง
ฮะ
เอาเปล่าพี่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เหี้ย
ขอกันต่อดิ
โอ้ยเดี๋ยวตาย ตาย
เฮ้ยมันแม่นยังวะ
แอน
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรแม่นเลยพ่อมึงตาย
โอ้โหหัวตรงเม็ดไอสัตว์พ่อมึง ไม่มียาใช่ไหมลงไปฟาร์มด้านล่าง
สามตัว
ตัวรอเล่นใกล้ๆไอ้เนี่ยแม่นนะ
หมดแล้วแหละบอล
หมดแล้วใช่ไหม
เอาอะไรไปฟาร์มยาเหรอ
เออไปดัก
ตามกันพี่
ไม่ทันนะดิ
ที่ใกล้ๆ
ถ้าตรงนี้มันจะโดนอ่ะ
ที่ใกล้ๆหน่อยเลย
เดี๋ยวกูขึ้นบนเขา
งั้นเล่นเลยพี่ผม
เล่นไปเลย
ไม่มีหมายถึงไม่มียาปั๊มอะเวลาจะตายอะ
มันเหลือสามตัวหมดแล้วเนี่ย ที่33
3-3
โอ้ยจะได้ไฟลุกเลยใช่ปะเนี่ยบอล
กลัวใช่ กลัวต้องมีอะไรบางอย่างระยะไกลแม่งกูโดนหัวทุกเม็ดเพื่อน
โอ้ชัดเลย โอ้ชัดเลยไอ้สัส
กดรายงานไปเลย
จุบได้ปะ ได้ปะ
report เลยใช่ครับโปร
ได้ไหมพี่จุบได้ไหม
จบเหี้ยอะไรแล้วกูบอกมันโป๊
โอ้ปีแอดิเวอร์ซอรี่
ควยโปรไม่ยังยิงยังไม่เล็งมีคนพิน นี่ไง
อยากชุบว่ะ
มึงโผล่ไปเลย
เอาวัดไปชุบไปเลย
ปัดเลยนะ
ยิงวัดแม่งไปเลย
มึงหันไปยิงวัดดิ
ไม่ต้องชุบหรอก
จะนั่งชุบทำไม
ชุบไปกูว่าตาย
ทำไมวะ
ผมไม่ ชอบเกม
บอกว่าวัดไปเลยมันโป๊